สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ LINEเกมเศรษฐีของช่อง Lucky Toy เกมเศรษฐีนะครับคนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับถึงไม่กดแชร์ก็กด Subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะเพื่อนๆ <laughs> นั่นแหละครับจากสืบเนื่องจากวันก่อนนะครับผมได้ทำการรีวิวไปแล้วล่ะ อีโวเบล นะครับ แต่ยังไม่ได้รีวิวนะครับในเวอร์ชันที่มันมี buff นะแต่ว่าการไม่มี buff คือการรีวิว 100% นะครับถึงเวลจะไม่ 30 ก็ตาม <laughs> นั่นแหละทำไมหรอ บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงพูดว่า ไม่มี buff เนี่ยเป็นการรีวิว 100% อะไรเงี้ยยังไม่เวล 30 เลยยังไม่ได้ buff เลยทำไมถึงเรียกว่า 100% แล้วอะไรเงี้ย คือต้องฟังเหตุผลก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่หรือว่า คนเก่าที่กลับมาเล่นใหม่นะครับต้องเข้าใจกันก่อนนะบางทีข้อมูลนี้อาจจะ ไม่ทั่วถึงสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับ คือความสามารถเสริมเนี่ยมันอยู่ได้ชั่วคราวนะเพื่อนๆอยู่ได้ชั่วคราวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาอัพให้ดูเลยแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับ ID รองของผมนะเมื่อวานเนี่ยคือรีวิว ID หลักไปเนี่ย <laughs> เคที่ยังมี buff อยู่เลย <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเลยจริงๆนะครับพูดจริงพูดจังเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกันหาวัตถุดิบ วัตถุดิบนี้ไป30ไป นั่นแหละเดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยครับ เนี่ย พออัพ buff เสร็จใช่ไหมมันก็จะได้ buff มานะครับเนี่ยเห็นไหม13 วันนะ buff จะอยู่13 วันเท่านั้นนะครับดูเลยครับเหตุผลที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ได้ไม่ตลอดไปแล้วครับนานเท่าไหร่ก็คือ13 วันครับนับจากตอนที่เราอัพ buff เป็น30นะครับเลเวล30นะแล้วก็จะได้ buff มานะครับตามเวลากิจกรรมเท่านั้นนะเพื่อนถ้าเลยอีเวนต์ไปแล้วคือไม่ได้ buff นะครับ <laughs> ถ้าใครแบบเลยอีเวนต์แล้วยังไม่ได้อัพนะแนะนำว่าเก็บเป็น29ไว้ก่อนนะครับรอมันเลยหลังแล้วก็ค่อยไปรับ buff แล้วกันเพื่อนใจเย็นๆนะครับหรือว่าใครจะไม่อัพเลยก็ได้ครับ มันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องอัพนะอะไรเงี้ยแล้วแต่คนชอบมากกว่าแต่ผมอยากมารีวิวใน มุมที่มันมี buff มากนะครับว่า คือแบบถ้าไม่มีจี้ที่มัน support เยอะๆแล้วก็ถ้ามี buff เนี่ยมันจะเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็มาไขข้อข้องใจให้แล้วกันนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตรีวิว ID รองก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยคือหลักๆมันมีจี้แค่พวกนี้เว้ยคนดูคือมันไม่ได้มีมากกว่านี้นะครับเพราะว่ามันเป็น ID ไก่ของผมนั่นเอง <laughs> นั่นแหละแต่ว่ามันก็พอจะมีจี้อะไรแบบไปต่อกรกับเขาได้อยู่แหละถึงแบบจะไม่ใช่แปลน เมืองคูนนะครับเนี่ยก็เป็นรองเท้ากลับเมืองรองเท้าแลนด์มาร์กนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะเป็นรองเท้าแลนด์มาร์กนะครับ ไว้สร้างแล้วก็มีโอกาสกลับเมือง แล้วก็มีโอกาสสร้างเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ก็พอจะสร้างได้แต่เหมือนกับว่าเมืองมันไม่แพงอ่ะพูดง่ายๆอ่ะแต่ว่าเราก็จะใช้ออฟนี่เลยครับในโดนการเดียนเนี่ยเมื่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาสนะครับ 70% นะครับสุ่มค่าผ่านทางเพิ่มพูดง่ายๆอ่ะคูณ2คูณ4คูณ8นั่นแหละพอจะช่วยได้นิดนึงแล้วกัน <laughs> รีวิวมากพอแล้วเดี๋ยวคนดูบอกว่าพูดเยอะจังเว้ยอะไรอย่างเงี้ยรีวิวสักทีเถอะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตรับใบ cover ก่อนนะแล้วก็ส่งใบ cover ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวในด่านเมิร์แลนด์ดีกว่านะครับมันกว้างดีอ่ะผมชอบ แล้วก็มันกลับเมืองได้ไม่บ่อยด้วยนะครับ <laughs> กลับเมืองได้ไม่บ่อยนี่ยังชอบเลยครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับสำหรับในเวอร์ชันนี้มันมี buff ขึ้นมานะผมจะเรียกการรีวิวนี้ว่าการรีวิวที่ไม่ 100% นะครับเป็นการรีวิวที่ไม่ 100% ฟังดีๆนะครับไม่ 100% จริงๆนะเพื่อน เพราะว่า buff เนี่ยมันไม่สามารถอยู่ได้ตลอดกาลไว้มันอยู่ได้แค่13วันเท่านั้นนะย้ำอีกทีนะครับ <laughs> เผื่อบางคนก็ใจผิดว่าเฮ้ยอัพมาแล้วอะไรเงี้ย buff มันอยู่ได้ตลอดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเพื่อน <laughs> ถ้าอยู่ได้ตลอดมันก็โกงเกินไปนะเพื่อนโอ้โหเจอกับมิเนว่าชุดว่ายน้ำนะครับก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อเลยแหละ มิเนว่าชุดว่ายน้ำเขาก็มี มาหาเราเหมือนกันนะครับแล้วก็มี skill นำพานะคล้ายๆกับอาชาพูดง่ายๆ แต่ตัวน้องเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับ มีเอฟเฟกต์พื้นที่ขั้นต้นเฉยๆนะไม่ได้เป็นร่างกายพันธุ์เหมือนกับ Evo KT นะ ต้องบอกก่อนนะครับ เอฟเฟกต์พื้นที่นี่มันก็มีหลายขั้นนั่นแหละหลายขั้นแล้วก็หลายแบบนะ มันมีเอฟเฟกต์พื้นที่หมอกแล้วก็เอฟเฟกต์พื้นที่แบบเนี้ยแล้วก็อีกขั้นหนึ่งก็คือ เป็นของเคที่เนี่ยกลายร่างกลายพันธุ์นะครับต้องพูดแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับหลุมแล้วกันนะเพื่อน แล้วก็ทอยไป10กับ12อะไรก็ได้แล้วแต่
12
<laughs> ทอย10กับ12อ่ะเดี๋ยวผมขอสร้างตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ นั่นไงได้กลับเมืองเลยเห็นไหม ได้กลับเมืองเลยนะเนี่ยดูดิ อย่างดีอ่ะเพื่อน อย่างดีนะ อ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
อุ้ยตรงนี้ได้ว่ะตรงนี้ได้ว่ะ เบิ้ล2ไหม ได้ว่ะ
2
<laughs> เนี่ยมี warp ด้วยเห็นไหม มี warp ด้วยนะครับ
มา
เนี่ยมันดีนะ มันดีนะเพื่อนมี warp อ่ะ มันดีอยู่นะ
ตาฉันแล้ว
เอาเรื่องนะครับ โอ้โห
4
นี่สาบไปดิ สาบไปก่อน เนี่ยเซตนี้ก็ดีนะครับแต่ว่ามันติดตรงที่ว่าเมืองมันไม่แพงนะเพื่อนโอ้เบิ้ลได้ว่ะ หน้ามืดเลย <laughs> เขาเบิ้ลได้เลยเรามีสิทธิ์ตุยนะเพื่อน บอกก่อนนะครับ มีสิทธิ์ตุยนะ ผมจะไม่ตัดนะครับ ผมจะเลียวๆแบบนี้เลยแพ้ก็คือแพ้เพื่อน จริงๆ ผมจะตัดแบบเฉพาะที่ว่าตอนจับคู่ที่มันนานๆเกินอะไรอย่างเงี้ย ผมจะแบบเรียวๆเลยนะ เป็นการรีวิวที่เรียวๆแล้วก็มีบัฟนะครับ เฮ้ยน้องมีบัฟแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมาบ้างนะครับ จากที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับ จากที่สังเกตก็คือเราเห็นว่ามันเลือกวาร์ปได้ในระยะที่ทอยนะ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
เอาแล้ว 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 เขาจะสลับหลุมแล้ว สลับหลุมไปแล้วดิเพื่อน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ยังไงล่ะเพื่อน ยังไงสิ วิธีแก้สลับหลุมมาง่ายๆครับ จริงๆแล้วอ่ะ คือเราแค่เอาไปวางที่เมืองเรานั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่วางที่เมืองฝ่ายตรงข้าม หรือว่าวางที่หลุมดำตรงนี้นะครับ
ใต้ดิน
ไม่ได้นะแบบนั้นอ่ะ ถ้าเรามีแลนเยอะๆเราก็วางไว้ที่แลนเรานี่แหละเพื่อน ไม่ต้องไปย้ายไหนหรอก จริงๆ เชื่อผมเถอะ พูดจริงๆครับ
10
โอ้โห เบิ้ล12ก็ไม่เบิ้ลว่ะ มาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยผมไปผิดที่ว่ะ
ไม่นะ
ไปผิดที่อ่ะ <laughs> เอาลืมเอาหลุมมาไว้ตรงนี้อ่ะ โอ้
Double 4
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โดนตัดเต๋าไป ลืมดูด้วยไงว่าตัวเองไม่มีโล่อะ ไม่น่าโดดไปหาเขาเลยผมผิดเองแหละ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ผมผิดเองนะครับ แล้วก็มันก็ไม่สลับ หลุมดำให้ผมด้วยนะ ไม่เป็นไร โดนไหมเนี่ย ทะลุไหมเนี่ยหมวกเนี่ย
ขยาย2ขั้นสำเร็จ
ถ้าหมวกทะลุนี่เราตุยเลยนะครับ อ่ะ หมวกไม่ทะลุนะ โอเค
3ขั้นสำเร็จ
ผมต้องทอย2ก่อนใช่ไหม เพราะว่ามันโดนตัดเต่าแล้ว
8
<coughs> โดนตัดเต่าแล้วนะครับ งานเราก็จะงอกหน่อยนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ถ้าดูดตังเราเยอะจังวะเพื่อน <laughs> เอาแล้ว ยังไงเนี่ย โดนแล้วแบบนี้ ดูดิเมืองเขาแพงเอาแพงเอาอ่ะ โอ้ ดูเมืองเราสิเพื่อน
ตาฉันแล้ว
ไปหน้าแล้วกัน
2
อ่ะ อันนี้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
นี่ เอาเขา auto ไปแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย ไง auto ไปงั้นน่ะ เขาน่าจะหลุดนะ
แล้ว
เขาน่าจะหลุดนะครับงั้นผมไม่นับแล้วกันนะตาเนี้ย คือเขา auto เว้ย อ้าว เขา auto ไง เดี๋ยวผมขอตัดไป ไม่ไงมาแล้วมาแล้วกำลังจะตัดนะเมื่อกี้ <laughs> กำลังจะตัดเลยนึกว่าเขาแบบไฟดับหรืออะไรยังไงไง ผมจะไม่นับไปในเกมนี้นะครับ เพราะผมอยากได้แบบคนที่เล่นจริงๆจังๆอ่ะในตานี้นะครับ จะได้รีวิวให้กับคนดูได้ดูด้วยนะ
รถไฟใต้ดิน
ว่ามันมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดอะไรเงี้ยมันดีไหมอะไรเงี้ย
7
ขังไหมไม่ขังคุกนะครับแต่เขาก็โดนตัดเสาเหมือนเราอ่ะ ถอยหลังดีกว่านะมีสิทธิ์ปลอดภัยมากกว่านี้นะครับ
12
เดี๋ยวขออนุญาตมาตรงนี้ดีกว่า อ่ะโอเคสวย นี่เราได้เมิดด้วยนะครับแล้วก็บวกกับ
สามารถเลือกอาคารที่จำเป็นได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
นี่ เราได้ ลากเข้ามาด้วย นี่
ตาฉันแล้ว
2ไป โอ้ 3เฉย
3
<laughs> หน้ามืดนะเพื่อนถ้า3อ่ะ หน้ามืดนะเพื่อน ขังฟองไป นั่นแหละแต่มันไม่แพงอ่ะมันไม่แพงนะครับ
ยอด
<coughs> ดูดิ มันไม่แพงเว้ย เอาไงดีวะ อ่ะ
1
เผื่อขังฟองอีกทีไงผมจะได้เอาอีกต่อหนึ่งแล้วกัน ไม่ขังฟองใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ขังฟองครับ เสี่ยงดวง12
12
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มาตรงนี้ <laughs> มาตรงนี้ต่อแล้วกัน
ยอด
ผมจะดูดจนกว่าตังค์เขาจะหมดแล้วกันนะครับ ทำไงได้อะเมืองเรามันไม่แพงอะเพื่อน
ฉันแล้ว
เมืองไม่แพงนะครับ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเพื่อนเอ้ย อ่ะ หลับมาอีกที ยังไงเนี่ย ขังฟองเนี่ย ผมไม่ขังฟองว่ะ
ยอด
โหเขายอมขายเมืองเลยว่ะ เขายอมขายเมืองนะ งั้นก็ดัก12ไว้ก่อนแล้วกันครับ อุ่นใจกว่า ไม่รู้จะดักตรงไหนแล้ว อ่ะ เอ้า ลืมไปเขาอันนี้นี่หว่าโดนตับเต่า <laughs> รู้อย่างนี้ดักไว้ตรงแถวนี้ดีกว่า โอ้ ลืมดูไง ผมเบลอ ผมผิดเองแหละ เนี่ยเบลอไง ยังไงล่ะเพื่อนขายเมืองต่อ โอเคครับ เขาล้มไปแล้วครับ แต่ว่าเมืองไม่แพงนะเพื่อน
ยอดนักลงทุน
หรือว่าผมต้องเปลี่ยนเหรอ ไปบวกเมืองคูณแทนอะไรเงี้ย บวกเมืองคูณเหรอ ไม่อยากเอาโดนออกอะคุณดู เนี่ยใส่นี้ไปมันก็ได้แค่เมืองคูณอะ แล้วก็ผมไม่ได้ตกเมืองบ่อยขนาดนั้นด้วย แต่มันก็บ่อยแหละ แต่ไม่ได้บ่อยเยอะมากๆนะครับ มันไม่แพงอ่ะคุณดู <laughs> เมืองมันไม่แพง เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ ได้ทำการตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า ใส่แบบนี้ก็ได้ว่าอะไรเงี้ย ไปเพิ่มเมืองคูณไว้ โอเค จับคู่เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่จับคู่สำเร็จนะ โอเค เราก็มาเจอกับหนูยิ้มนะครับ
10
โห <coughs> จะโดนจบวิกไหมเนี่ย เราไม่มีโดนในประเทศนะ ใน ID นี้ ต้องบอกกันตามตรงนะครับ <laughs> มันเป็นไอดีไก่เว้ย ได้จี้ประมาณนี้ก็หรูแล้วไอดีไก่ผมอะจริง บอกเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ดีนะเนี่ย เมืองผุดช่วยชีวิตนะครับ ไม่งั้นนะเป็นลายของเขานี่เขายิ้ม
3
ยิ้มเลยแหละ หนูยิ้มสมชื่อเลยแหละ นี่ไงเห็นไหม เขาเคลื่อนย้ายได้เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม นั่นน่ะ เขาเมิดนะ นั่นน่ะ เห็นไหม เมิดได้สบายใจเลยนะครับ ผมขอเอาขังคุกกันวิกแล้วกันนะครับ เอาขังคุกแบบกันวิกนี่แหละ มาตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ทอย4ออก2 รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยเพื่อน อ่ะ เอาไป เอา2ไป 2ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค นี่ สลับมาก่อนแล้วกันเพื่อนเอ้ย นี่ มาไว้ตรงนี้นะครับ
ฉันแล้ว
ไว้ตรงนี้ก่อน
10
โอ้ไม่เบิ้ลว่ะ แต่ก็ไม่เคลื่อนย้ายด้วยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ปัญหาคือไม่เคลื่อนย้ายด้วยเว้ยไม่ใช่แค่ว่าแบบไม่อันนี้อย่างเดียวนะ อ่ะแต่ว่าเราก็ได้ในส่วนของเมืองแพงมานะครับ เนี่ยเห็นไหม ได้ในส่วนเมืองแพงนะ เมืองแพงขึ้นทันตาเห็นเลยเพื่อน อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เนี่ย แต่ก็ไม่แนะนำไม่ใช้อยู่ดีๆว่ะเพราะว่ามันได้แค่ออฟเมืองแพงไง
ยอด
<laughs> เนี่ยเหมือนเอามาทำเป็นแบบกลับเมืองแล้วก็ได้เมืองแพงนะอะไรเงี้ย มันก็สะใจแต่มันก็นั่นแหละ มันเปลืองช่องโดยใช่เหตุนะเพื่อน เขาติดลบเยอะก็จริงนะเมื่อกี้ขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจเผยชื่อนะ แต่ว่าให้ดูนะครับว่า เมืองแพงเสร็จแล้วมันก็ติดลบเยอะอะไรเงี้ย เนี่ย มันก็ดีแต่ว่าแบบ เหมือนกับชาร์โล่มันมีแล้วไงเห็นไหม นั่นแหละ <laughs> มันก็ ธรรมดาเพื่อน เพราะว่าเราไม่มีจี้เยอะต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ขัดใจตัวเองเหมือนกันนะรีวิวเองยังขัดใจเองเลย ผมว่าใจคนดูนะ <laughs> ว่าแบบเฮ้ยขัดใจจังวะอะไรเงี้ย จี้ก็ไม่พร้อมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อารีนาไม่เอาเบื่อแล้ว ไปด่านไหนได้มั่ง มาเซิร์ฟสเก็ตแล้วกันครับ อีกสักหน่อยนะ เอาอีกสักหน่อย เอาอีกสักหน่อย อยากให้เห็นแบบชัดๆนะครับ ว่ามันอัพ buff มาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะ มันก็โอเคนะ มันได้เลือกในระยะที่ทอยไปนะครับ มันโอเคมากๆเลยแหละสำหรับผมนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
โอเคมากๆเลยแหละเนี่ย เห็นไหม
เป็นคนที่สอง
เมื่อทอยนะครับ โอกาส 65 นะครับเลือก
มาเล่น LINEเกมเศรษฐี
หน้าหลังแล้วทอยนะครับ เลือกหน้าหลังแล้วก็ทอยนะ เนี่ยเห็นไหม และมีโอกาส 90% นะครับ ย้ายในระยะที่ทอย นั่นแหละ คือเลือกหน้าหลังก่อนใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีโอกาส 90% อีกทีนึง ไปลุ้นอีกทีนึงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วเขามีอะไรวะเนี่ย ลืมดูไง มัวแต่พูดเพลินเกิน <laughs> มีหลุมไหมเนี่ย ไม่มีหลุม โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พูดเพลินเกิน ขออภัยด้วยครับ บางทีพูดเพลินเกินอ่ะ เอานี่แล้วกัน มันก็ดีนะ
ช่างพิเศษสกัด
ดีตรงที่ว่าเราได้เลือกระยะทอยนะครับ มันดีตรงนั้นแหละ เนี่ย เดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าได้เลือกระยะทอยไหมได้เลือกหน้าหลังหรือเปล่า
ฉันแล้ว
ลองเบิ้ล12ดูแล้วกันนะครับ ลองดู ได้เลือกไหม
12
ไม่ได้เลือกนะ ถ้าเราได้เลือกหน้าหลังล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สมมุติดูก่อนนะ เลือกหน้าหลังหรือเปล่า เอ้ยไม่เอาไม่เอาต้องรีวิวก่อนดิเลือกหน้าหลังแล้วนะครับลองดูนะทีนี้ เดี๋ยวผมลองเบิ้ลอีกทีหนึ่ง เอ้ยลืมไปมันต้องไม่เบิ้ลสิ
12
<laughs> เฮ้ย มึนละโทษทีครับโทษที เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอรีวิวใหม่อันนี้ผมไม่ได้ดึงเชิงนะแต่ว่าลืมตัวเมื่อกี้เผลอเบิ้ล
ตาฉันแล้วสร้าง
ไม่เลือกหน้าหลังอีกแล้ว ถ้าไม่เลือกหน้าหลังล่ะมันจะได้ไหมลองดู
10
เหมือนจะไม่ได้นะครับถ้าไม่เลือกหน้าหลังนะ เหมือนว่าจะไม่ได้นะครับ
นะ8
ไม่ได้แหละเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับถ้าเลือกหน้าหลังแล้วเราลองทอยดูว่าโอกาส 90% เนี่ยมันจะออกไหม ปึ๊บดูซิ
Double 12
โอเคก็เป็นอันว่าใช่ครับจริงด้วย อย่างที่ผมคิดไว้จริงๆนั่นแหละ มันต้องเลือกหน้าหลังก่อนนะครับถึงจะไปลุ้นอีกทีนึง ว่า จะได้ตามระยะที่ทอยอีก 90% หรือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยลองดูนะ อ่ะ โบ๊ะเข้าไป เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
จริงด้วย อย่างที่ผมคาดไว้จริงๆมันคืออย่างนี้นี่เองโอเคก็ดึงเข้ามาเลยครับ ยกเว้นรัวๆเลยวะเพื่อน <laughs> เขายกเว้นรัวเกินอ่ะ โอเคเมืองแพงจัดเพื่อนบอกก่อน เมืองแพงบอกต่อเลยแหละ เมืองแพงบอกต่อเลยนะครับแบบเนี้ย ยังไงเพื่อน โอ้เบิ้ล10ว่ะเบิ้ล10ว่ะ ที่เขาเบิ้ล10ว่ะ เมืองแพงจริงแต่ว่ามันเปลืองช่องไปนะครับไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำมากๆเลยนะครับแบบนี้ ไม่โอเค มันเปลืองช่องเกินแต่ว่าถ้าใช้แก้ขัดไว้ก่อนก็ได้ครับมันได้แหละ แต่เมืองมันก็อย่างว่าแหละคนดู มันเมืองมันไม่แพงอ่ะเราต้องใช้ไปก่อนอ่ะเราไม่มีจี้ <laughs> ผมก็ต้องใช้ไปก่อนแล้วกันโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับรีวิวเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้ว่า เพื่อจะมาให้เห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าผมไม่มีจี้ที่เหมาะกับตัวน้องจริงๆอันนี้ผมต้องพูดกันตามตรงเลยแหละแบบสารภาพหัวใจขอสารภาพเลย <laughs> นั่นแหละทั้ง ID หลักแล้วก็ ID ไก่เนี่ยคือแบบมันไม่มีจี้ที่จะ support น้องสักอย่างเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับถ้ากดไลค์แล้วกด Subscribe แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ